ก็ ขอกราบสวัสดีนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดวันนี้ด้วยนะคะ Thank you everyone for coming to visit me today in this hall, and also thank you so much for my fans that watching and supporting me in my live streaming, in the live streaming right now. ก่อนอื่นนะคะ หนูก็อยากจะขอขอบคุณค่ะพี่แต่พี่ปราง แล้วก็ขอบคุณทีม Miss Grand สุพรรณบุรีทีมใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เชิญหนูมาอำลาตำแหน่งในวันนี้ค่ะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทีม Miss Grand สุพรรณบุรีทีมเดิมด้วยนะคะ ที่ทำงานร่วมกันมาค่ะ ก่อนอื่นก็คือขอขอบคุณแม่จอยค่ะ ที่เชื่อใจแล้วก็เลือกให้หนูนะคะ เป็นตัวแทนของ Miss Grand สุพรรณบุรีปี 2024 แล้วก็เข้าไปประกวดในเวทีใหญ่นะคะ หนูขอบคุณแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งมากๆค่ะ ขอบคุณแม่กอล์ฟนะคะ ที่คอยดูแลหนูอยู่ตลอด ในระหว่างประกวด ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีอุปสรรคที่เราต้องผ่านมาด้วยกัน แต่ก็ขอบคุณมากๆที่เราสู้มาด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายนะคะ ขอบคุณแม่โรสค่ะที่คอยดูแลหนูอยู่ตลอดนะคะ คอยซื้อของให้ คอยดูแลในเรื่องจิปาถะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุด หรือว่าจะเป็นเรื่องรองเท้า หรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่โรสเก็บ detail ทุกอย่าง พี่โรสเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากๆนะคะ หนูขอขอบคุณในส่วนนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่อาร์มนะคะ ที่คอยแต่งหน้าให้หนูในช่วงการประกวดค่ะ ขอบคุณพี่บีค่ะ ที่คอยทำผมให้หนูอย่างสวยเลยนะคะ ตอนช่วงประกวดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ <laughs> ขอขอบคุณนะคะ พี่บูมแล้วก็พี่ติมค่ะ ที่ชวนหนูมาประกวดนะคะ ตั้งแต่เราสู้ด้วยกันในรอบจังหวัดจนถึงหนูได้มงมิสแกรนด์สุพรรณบุรีนะคะ ขอบคุณที่คอยถามคอยเป็นห่วงเป็นใยหนูอยู่เสมอมานะคะค่ะ แล้วก็หนูขอขอบคุณ เกรซเม่นะคะ ที่สปอนเซอร์ชุดสวยๆให้หนูใส่ในวันนี้ <laughs> ขอบคุณพี่อาร์มค่ะ ที่แต่งหน้าสวยๆให้หนูว ในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่กรณ์ค่ะที่ทำผม ให้หนูสวยมากๆ ในวันนี้เป็นวันที่หนูรู้สึกว่าหนูสวยที่สุดค่ะ หนูจะจำวันนี้ไปตลอดค่ะ แล้วก็โมเมนต์นี้ที่ทุกคนมาดูหนู อำลาตำแหน่งนะคะ ขอขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ช่างภาพทุกท่านที่คอยถ่ายรูปคอยทำคอนเทนต์ให้หนู ในตลอดระยะเวลาการประกวด ไม่ว่าจะเป็นก่อนประกวด ในระหว่างประกวดหรือแม้แต่หลังการประกวดก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grand MGI ทางเพจสวัสดีนางงามนะคะ ทางคุณสกอต หรือว่า เพจนางงามอื่นๆนะคะ หากหนูไม่ได้เอ่ยชื่อในวันนี้ หนูขออภัยด้วยแต่ว่า มีหลายๆท่านนะคะ และทุกเพจที่ลงรูปคอยทำคอนเทนต์ให้หนู หนูอยากจะขอบคุณและหนูซาบซึ้งใจมากจริงๆค่ะ มี หลายเพจมากที่หนูอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อในวันนี้ แต่พี่ๆทุกคนสำคัญกับหนูมากนะคะ ขออภัยค่ะมงไหล <laughs> ก็ ขอขอบคุณนะคะพี่สกอตนะคะที่คอยช่วยดูแลหนู คอยช่วยแบบแนะนำเรื่องคอนเทนต์นะคะ ให้หนูทำระหว่างช่วงที่ประกวดค่ะ หนูก็พยายามทำตามอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> มันโอเคไหม แต่ว่าหนูทำเต็มที่ของหนูแล้วค่ะ <laughs> ในระหว่างประกวดนะคะ เป็นช่วงที่ หนูจะจำไปตลอดแล้วก็ไม่ลืมเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่หนูสนุกที่สุดค่ะ แล้วก็หนูได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการที่ประกวด Miss Grand ค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่โตขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เวที Miss Grand นะคะ ให้อะไรกับหนูนอกเหนือจากนั้น ก็คือหนูได้เจอกับคนหลาย ๆ คนที่ จากตอนแรกเราเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน แต่ณวันนี้เขากลายมาเป็นเพื่อน มาเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ยังอยู่กับหนูจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณ แม่เด่นนะคะ น้องแอม น้องส้มส้ม พี่สกอตแม่ยาพิงกี้คอยมาหาหนูตลอด ค่ะ ให้หนูแบบมีเพื่อนคุยตอนช่วงแบบหลังจบกิจกรรมต่างๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ คอยตามสนับสนุนหนู ถึงหนูจะแบบไม่ได้มีแฟนคลับเยอะมาก แต่ว่าทุกคนก็ให้การสนับสนุนหนูอย่างเต็มที่เต็มกำลังตามที่แบบทุกคนทำไหว ซึ่งหนูก็ รู้สึกซาบซึ้งมากๆค่ะ And I would like to thank you, my tigers, who's Here with me today and also in the live streaming. I know that sometimes you couldn't make it to this moment, but I know that like you see me as a special person and I see you guys as my special person also. Miss Grand allowed me to meet a lot of people. We was fans, we become friends, and we become family. Our connection becomes stronger and stronger by days, and we will gonna stay like this forever. Even today, it's my farewell party, and but it's not the end of the world. It just only I'm passing the crown to the next person, but we still gonna be together forever. And remember that you stuck with me already, right? <laughs> So I'll not let you guys go. Thank you for everyone who coming for the event today, and some of my friends that surprised me today. I didn't expect it that person to be here, but thank you so much to make it. ก่อนจะจากกันไปนะคะ หนูก็อยากจะมอบเพลงหนึ่งเพลงให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่หนูได้ใช้ตอนที่ประกวดรอบ National Costume ค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่แม่ผึ้งใช้ร้อง ก่อนที่แม่ผึ้งจะกลายเป็นนักร้องชื่อดังนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับตัวหนูค่ะ ที่จากตอนแรกเราเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักเป็นคนคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งจนวันนี้นะคะ ได้มายืนเป็น Miss Grand และอยู่ในเวทีอันทรงเกียรตินี้ค่ะ หนูขอมอบเพลงนี้และอยากให้ทุกคนจดจำหนูนะคะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย เราฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จะลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิรา ดังถูกสายฟ้าฟาด หัวใจน้องจะขาดแล้ว จ้าจ๋ากนกวัน เอาใหม่นะคะทุกคน เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ Okay, everyone, we'll make this again. ทุกคนพร้อมนะคะ จ้าจ๋ากนกวัน นันสู้เงิน Miss Grand สุพรรณบุรี and Top 20 Miss Grand Thailand.
และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ นี่คือจ้าจ๋ากนกวรรณนันสูงเนินมิสแกรนด์สุพรรณบุรี 2024 ครับ และในช่วงต่อไปครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับข้าวโพดณัฐฐาอินตะสาวมิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ครับ
This is the end. So overdue, I owe them. Swept away and stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together as
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่นี่แล้วก็ทุกคนที่กำลังดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ข้าวโพดค่ะ ณัฐฐาอินตาซาว มิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 วันนี้หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้แล้วก็ได้มาแชร์วินาทีที่สำคัญกับทุกๆคน ตั้งแต่เด็กเนี่ยหนูจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่คอยถามตัวเองมาตลอดเรื่อยๆค่ะ ก็คืออะไรคือสิ่งที่หนูต้องการในชีวิต เชื่อไหมคะว่าหนูมีคำตอบให้ตัวเองเยอะมาก ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละวันค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปแล้วก็ไปถามคำถามนี้กับเด็กหญิงข้าวโพดนะคะ เขาคงจะบอกว่าเขาอยากได้กล่องดินสอเหล็กค่ะ ที่เปิดขึ้นมาแล้วข้างในมีเป็นหลายๆชั้น หรือเขาอาจจะอยากได้เกมบอยหรือว่ารองเท้าโรลเลอร์สเกตไว้เล่นกับพี่ชายน้องชายค่ะ ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีอะไรยากเลยค่ะ อยากได้ก็ไปขอจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ไม่ได้ได้ทุกครั้ง แต่พอโตขึ้นมามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นแล้วค่ะ เพราะการที่เราเติบโตขึ้น จากที่เราเคยอยากได้สิ่งของ เราก็เริ่มอยากได้สิ่งที่เราจับต้องมันไม่ได้ อย่างเช่นความสำเร็จ และตั๋วใบแรก ที่หนูต้องคว้ามาให้ได้เพื่อพาหนูไปถึงความสำเร็จนั้น ก็คือโอกาส แต่โอกาสมันไม่ได้ได้มาแค่จากการที่เรานั่งรออยู่เฉยๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูถึงต้องเริ่มออกเดินทางค่ะ และหนูเริ่มออกเดินทางครั้งแรกตอนที่อายุประมาณสัก 16-17 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนูอยากใช้เวลาตรงนี้ ในการเล่าถึงประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่หนูเรียนรู้ระหว่างการเดินทางที่ผ่านมาของหนูนะคะ บทเรียนแรกนะคะที่หนูได้เรียนรู้คือ หนูต้องเป็นผู้กล้าค่ะ การตัดสินใจที่จะมาลงประกวด Miss Grand Thailand ของหนูเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ 9 ปีที่แล้ว หนูยอมทิ้งทุกโอกาส ที่อยู่ในมือ ทิ้งความฝัน ยอมแพ้ให้กับสิ่งที่เราเรียกว่า Social Bully ค่ะ สิ่งที่หนูต้องเผชิญตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือการต่อสู้กับความกลัว แล้วก็ความเจ็บปวดในใจของตัวเอง แต่เพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า โอกาสที่อยู่ข้างหน้ามันจะเป็นโอกาสสุดท้ายหรือยัง เพราะฉะนั้น วันนี้เมื่อปีที่แล้วหนูถึงได้รวบรวมความกล้า แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อใครค่ะ เพื่อตัวหนู เพื่อคนที่หนูรัก และคนที่รักหนู บทเรียนที่สองที่หนูได้เรียนรู้นะคะ คือหนูต้องมีหัวใจที่มั่นคง ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศ Road to ค่ะ จนมาถึงวันนี้ หนูได้เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองมาตลอด ที่จริงหนูเป็นคนพูดไม่เก่งเลยค่ะ กับพี่ๆที่นั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้หนูยังแทบไม่เคยคุยด้วยเลยด้วยซ้ำทั้งๆที่เราได้เจอกันตามงานบ่อยๆ แต่จริงๆหนูอยากคุยด้วยนะคะ ตอนช่วงแรกๆที่เริ่มไลฟ์ใน TikTok อะค่ะ ถ้ามีใครได้ดูจะรู้ว่าหนูแทบไม่พูดอะไรเลยค่ะ หนูนั่งเฉยๆ แล้วก็อ่านคอมเมนต์บ้างเป็นบางที แต่หนูพยายามที่จะมีวินัย ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าบอสบอกว่า บอสกำลังหาคนที่ขายของเก่ง หนูก็จะนั่งไลฟ์แล้วก็ขาย ให้ได้ทุกแคมเปญ ถ้าบอสบอกว่าอยากให้หนูเรียนเดินเพิ่ม หนูก็จะเรียน แล้วก็เดินมันจนรองเท้าขาดไม่รู้กี่คู่ต่อกี่คู่ ถ้าบอสบอกว่าอยากให้หนูลดน้ำหนัก 5 กิโล หนูก็จะลดให้บอส 10 กิโล แต่หนูสูงขึ้น <laughs> ไม่ได้นะคะ หนูก็เลยต่อขาเดินเป็นเปรตแทน การเดินทางครั้งนี้มันไม่ง่ายค่ะ มันมีอุปสรรคมากมายที่ต้องเจอระหว่างทาง หนูก็มีพลาดมีบ้งบ้างนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น แต่หนูเลือกที่จะเรียนรู้ แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขเรื่อยๆค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะหัวใจหนูรู้ว่าหนูต้องการอะไรและมั่นคงกับสิ่งนั้น นั่นก็คือมงกุฎค่ะ หนูอยากได้มงกุฎ เพราะฉะนั้นหนูจะสู้ให้สุดแรงสุดกำลังที่หนูมี และบทเรียนที่3ที่หนูได้เรียนรู้นะคะ คือการรู้จักขอบคุณและถ่อมตน การที่หนูยืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ เพราะหนูได้รับการสนับสนุนจากหลายๆคน วันนี้หนูอาจจะไม่ได้พูดชื่อนะคะ เพราะว่ากลัวพูดไม่หมดแล้วเดี๋ยวน้อยใจ แต่ว่าขออนุญาตพูดรวมๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณครอบครัวค่ะ วันแรกที่หนูเดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูอยากประกวดนางงามเนี่ย หนูเชื่อว่าเขามีคำถามอยู่เหมือนกันว่ายังไงนะ เพราะมันไม่เคยมีทรายมาก่อนค่ะ แต่เขาเลือกที่จะสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ผลักดัน ไม่ว่าจะกิจกรรมไหนในชีวิตหนูนะคะ หนูจะมีครอบครัวหนูค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องชาย หอบหิ้วกระเตงกันไปทางบ้านเลยค่ะ ไปเกาะขอบเวทีเชียร์ จนถึงวันนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้น ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูมาตลอด ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ชอบอวย ชอบฉีดยา ให้หนูรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านค่ะ ที่สอนแล้วก็อดทนกับหนู ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆคนนะคะ ที่น่ารักกับพวกเรานางงาม ทุกๆจังหวัดรวมถึงน้องๆที่กำลังโรดทูด้วยมาตลอดค่ะ ขอบคุณเพื่อนนางงามนะคะ ทั้ง trainee Miss Grand มุกดาหาร 2024 แล้วก็เพื่อนๆอีก 76 จังหวัดด้วยนะคะ ที่มีมิตรภาพดีๆให้กันมาตลอดค่ะ ขอบคุณทีมเบื้องหลังของหนูทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างหน้าช่างผม สไตลิสต์ตากล้อง พี่ๆแอดมินนะคะ ที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่วันแรก เราก็ใหม่กับสิ่งนี้เนาะ แต่เราก็พยายามมาก มันสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนูขอบคุณมากๆที่ทุกคนตั้งใจทำให้หนูรู้ว่าทุกคนรัก เราก็ทำมันอย่างเต็มที่แล้ว หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอีกนะคะ ขอบคุณพี่เก่งค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน Miss Grand มุกดาหาร 2024 ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆบังเอิญมากที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังวันนี้ก็เป็นชุดเดียวกับทีม Final Miss Grand มุกดาหาร 2024 ด้วย หนูขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทุกคนด้วยได้ไหมขอบคุณนะคะที่เหนื่อยมาด้วยกัน ทุกครั้งที่หนูได้รับคำวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ คนที่เซนซิทีฟที่สุดแล้วก็ร้องไห้หนักที่สุดก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ คุณเก่งพิชยะ เราสู้กันมามากค่ะ สู้กับทั้งอุปสรรคข้างนอกแล้วก็สู้กันเอง แต่ว่าขอบคุณนะที่ไม่เคยปล่อยมือหนูเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่หนูดื้อหรืองอแงที่สุด พี่เก่งก็อยู่ตรงนั้นเพื่อหนูมาตลอด ขอบคุณทีมมุกดาหารทุกคนนะคะ ที่เป็นบ้านให้หนู หนูรักทุกคนมากๆเลย ขอบคุณพี่ๆแม่ๆแฟนนางงามด้วยนะคะ ที่คอยแนะนำแล้วก็วิจารณ์นะคะ ให้หนูพัฒนาตัวเองเรื่อยๆในทุกวัน ทั้งที่จะเป็น acting act หลุมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณที่ทั้งรักแล้วก็หยุ่มกันมาเรื่อยๆตลอดนะคะ หนูเชื่อว่าการประกวดนางงามคงไม่สนุกแล้วก็ขาดสีสัน ถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนๆ เพราะฉะนั้นขอบคุณนะคะที่สนับสนุนกันมาตลอด อยู่หยุ่มกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ ที่ร่วมเดินทางครั้งนี้มาด้วยกัน เส้นทางที่ผ่านมามันไม่ง่ายเลยค่ะ แต่ว่ามันมีความหมายมากๆที่มีทุกคนอยู่ด้วย ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูมาตลอดนะคะ ครอบครัวเรามันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มาก เราอาจจะเป็นแค่ครอบครัวเล็กๆ แต่ว่าทุกครั้งที่หนูกลับเข้าไปในบ้านน่ะ มันอบอุ่น แล้วก็เติมแรงใจได้เสมอ So I want to say thank you to all of my fans as well. Thank you for being part of this journey together. It wasn't easy at all, but your love and your support has encouraged me to fight for a better tomorrow. So thank you. You're the best. You're my best friend and the closest family. 我要感谢你们参与这段旅程，因为有你们，有了意义。谢谢你，你们是最棒的，是我最好的朋友，也是我最爱的人，我最亲密的家人。ขอบคุณบอสนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ทีมงาน Miss Grand Thailand ทุกๆคน ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านที่ทำโชว์ที่สวยงามออกมาให้กับแฟนๆนางงามได้ดู ขอบคุณที่เปิดโอกาสนี้ให้กับทุกคนที่มีฝัน ขอบคุณที่เอ็นดู แล้วก็ผลักดันหนูมาตลอด หนูอยากให้คำสัญญาค่ะว่า หนูจะทำหน้าที่ทำงานและโอกาสที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด 13 ปีแห่งการเดินทาง 8 ปีที่เสียไปกับความกลัว และ 1 ปีที่หนูยืนอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายนะคะ มันไม่ใช่บทสิ้นสุด เพราะว่าหนูได้ตั๋วใบแรกสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป ในฐานะศิลปินภายใต้ MGI และหนูขอสัญญาค่ะ ว่าหนูจะทำให้ทุกคนภูมิใจ และนี่คือข้าวโพดของทุกคนค่ะ ณัฐฐาอินตะสาว Miss Grand มุกดาหาร
และทุกท่านครับ นี่คือข้าวโพดณัฐฐาอินตาซาวมิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ครับ